สาม go ไม่ใช่ยางคุณ เสียง ซุปเปอร์เบรก
สองสามไป
จะไปถึงเชียงใหม่ไหมเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะกลิ้งยางไปให้ ชนล้ออีกด้านหนึ่งค่ะ ดูซิว่าใครจะทำสำเร็จ
สาม go
โอ้ ได้สองยางเลย ล้อของใครหรอ
ยางหนูยังไม่ดีของพ่อ
เอาของพ่อเหรอ โอ้ นี่เราลองอีกรอบนึง
เปล่าไม่รู้ ไม่นะ ไม่ใช่ยางคุณพ่อ ไม่ใช่ยางคุณ ไม่ใช่ยางคุณ ซุปเปอร์เบรก
พร้อมยัง
พร้อม
อันนี้พร้อมครับ เดี๋ยวรอผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งคน
ผู้เข้าแข่งขัน ตอนนี้มาครบสองคนแล้วครับสองสามครับหนึ่งสองสามไป
โอ้ของคุณนำไปแล้ว ของคุณนำไปแล้ว นำไปแล้ว โอ้ เปลี่ยนทิศทาง เจอย่าเปลี่ยนทิศทาง โอ้ บายบาย <laughs> ไปแล้วครับ คุณจะไปหยุดที่เชียงใหม่หรือเปล่าเนี่ย จะไปถึงเชียงใหม่ไหมเนี่ย แปว เรียบร้อย
เลยกู้ภัยมาพอดี
เอาหน่วยกู้ภัยมา นึกว่าจะต้องไปตามหาที่เชียงใหม่ <laughs>
เฉียดนิดเดียว ของคุณก็ถ้าไม่โดนกองหญ้าก็ ชนแล้วเนี่ยอันนี้ก็เฉียด โอเคไป
ใช่ เดี๋ยวเราไป จัดการกองหญ้านิดนึง เพื่อไม่ให้มันเบนทิศทางอะเนาะ ไป ไปเริ่มกัน
มันต้องลงมาตรงนี้ด้วยเหรอ ถ้าไม่มียางก็
ครับ
มาคุณก็ไม่ต้องลง
ใช่ครับ ก่อนเลยก็ได้ ครับ
ไป
หนึ่งสองสามฮึบ
เย้ของใครเนี่ย ของใครทำเข้าเป้าไปแล้ว เดี๋ยวไปตามคันนู้นก่อน
เก็บด้วย